สวัสดีค่ะ Random ในวันนี้นะคะ เรามีหัวข้อก็คือความลับในใจเขาที่มีต่อคุณนะ เราจะมาไขความลับทั้งหมด เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครลักษณะอะไรยังไง แต่ถ้าอ่านไปแล้วเจอเราก็จะพูดนะคะ เราจะไม่มาแบบเป็น fix นะว่า เอ๊ะ ตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไง แล้วแต่คลิปนะคะ แต่ว่าคำถามเดียวเราไม่ได้จับพลังงานใครโดยตรงเนาะ เราดูรวมตั้งแต่เปิดอะไรก็ตามมันเป็นรวมทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นแบบ pick a deck pick a card อะไรก็ว่าไป แต่นี่เป็น random ดังนั้น random นะคะ พลังงานใครไม่รู้ที่เข้ามาดูพลาดหรือว่าตั้งใจหรือว่ากดกระดิ่งหรือว่าอะไรยังไงก็ตามเนาะ แบบที่เข้ามาดูนะคะ อาจจะต้องแบบใช้วิจารณญาณในการรับสารนี้ไปเนาะ อาจจะไม่ตรงทุกคนหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ตรงมากตรงน้อยก็ว่ากันไป คำถามวันนี้ก็คือเราจะมาเจาะไขความลับเขาที่มีต่อเรา ดังนั้นคำถามเดียวแต่ว่าเราจะหาคำตอบให้จนกว่าจะพึงพอใจ จนกว่าจะขยี้มันให้แหลกนะคะ ไอจะขยี้ให้แหลกเลยนะคะ ขยี้ไพ่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าความลับเขาที่มีต่อเรานะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูวันแรกกันก่อน ความลับเขา มันเหมือนอยากดูอะไรก็ต้องดูค่ะ แต่ว่าวันนี้คำถามเดียว แต่ว่าเราจะหาทุกไฟล์แบบเยอะๆเลยนะคะ เขามีอะไรในใจที่แบบปิดบัง หรือว่าอยากจะบอกนะ มีอะไรที่ปิดบังไว้ในใจ ไพ่ของ5ไม้กลับหัว 1ดาบ The Sun เขามีอะไรที่ปิดบังไว้ เขามีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังไว้ก็คือความที่ นิสัยส่วนลึกที่เขาไม่อยากเปิดเผยหรือว่าการเงินการงานของเขาที่มีความมั่งคั่งมากๆ แต่เขาไม่อยากให้รับรู้ว่าเขามีแค่ไหน นะคะ แล้วก็ อารมณ์เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัทอะไรประมาณนี้นะคะ เขาไม่อยากให้รับรู้ว่าคุณ เอ้ย ว่าเขาอะเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง นะคะ เพราะว่าคนนี้นะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ต้องการคนที่แบบ ไม่ได้มาหวังเขาแค่เรื่องการเงินหรือว่าสิ่งร่างกายของเขาหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบว่ามาคาดหวังในตัวเขาอะอะไรประมาณนี้เขาเลยมีการแบบว่า keep safe ความลับความรวยของเขาไว้ หรือว่ามีกระตังนั่นแหละ หรือว่าแบบ ความที่แบบ ประมาณเนี้ย อะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ อะไรความลับเขาอีกนะ ไพ่ของ9ดาบกลับหัว The Magician กลับหัว แล้วก็ King of Wands ก็คือความลับของเขาก็คือว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เขาปิดบัง แต่ว่าก็พยายามที่ทำให้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ย smart นะ เขาแบบ คือมีความย้อนแย้งกับสิ่งนี้นะ จริงๆถามว่าเขา smart ไหมเขา smart ค่ะ แต่อีกมุมนึงก็คือไม่มีความมั่นใจตัวเองเลยนะคะ ขาดความแบบ confidence ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะ แค่บางเรื่องเท่านั้น มันเหมือนแบบว่าถ้าเขาไม่เก่งเรื่องนี้เขาจะแบบไม่มั่นใจอ่ะ ไม่มั่นใจมากๆ แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ แต่ถ้าสิ่งไหนที่เขามั่นใจหรือว่าเฉพาะทางที่เขาโดดเด่นเนี่ย เขาจะแบบ จริงจังกับมัน แล้วก็แบบสามารถอธิบายได้ดีมากๆ ค่อนข้างมีสองแบบเนาะ ก็คือมุมนึงคือเจ๋ง อีกมุมนึงคือไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นคนที่เวลาถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย เขาจะไม่ใช้อารมณ์เยอะนะคะ แต่ถามว่าเป็นเก็บไหม เป็นนิสัยเขาด้วย แต่ว่าอีกมุมนึงก็คือเรื่องนี้แหละที่เขาแบบไม่มีความมั่นใจ แต่ถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆเขามีอะไรปิดบัง ก็คือสิ่งนี้แหละนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่ม ไพ่ของ The Chariot กลับหัว King of Cups กลับหัว แล้วก็ The Fool ความลับของเขาก็คืออะไร ไม่ใช่คนโรแมนติกค่ะ ไม่ใช่คนโรแมนติก แต่ว่า โอ้ เดี๋ยว ขออภัยนะ ไม่ใช่คนโรแมนติกจ๋า แต่ว่าถ้าให้ใส่ใจ เอาใจใส่แบบห้วนๆได้นะ แบบอารมณ์แบบว่า คือ อ่ะ การยกตัวอย่างนะ ถ้าเขารู้ว่าคุณงอน อ่ะ เขาจะเป็นแบบว่า ตัวกินข้าวกับอะไรปะจะพาไป อะไรแบบเนี้ย แต่น้ำเสียงคือแบบว่า เหมือนไม่แคร์อะ จริงๆแคร์นะ แต่เขาแสดงไม่เป็นนะ มันไม่เหมือนแบบว่า ตัว เขาง้อแล้วปาไปทานข้าวกัน เดี๋ยวเขาแบบพาไป ไปร้านนี้ไหมที่ตัวชอบ เขาไม่เป็นแบบสไตล์แบบเนี้ย มันจะเป็นอีกน้ำเสียงหนึ่งนะคะ จะเป็นออกแนวแบบนี้ก็คือเขาแบบว่าเป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะคะ ไม่มีความโรแมนติกนะ อันนี้สิ่งนี้น่าจะเป็น มันน่าไม่ใช่ความปิดบังอะไรหรอก แต่อีกอย่างนึงที่เขาปิดบังก็คือเขาเป็นคนติดแฟน ลึกๆแล้วเขาเป็นคนติดแฟน นะ แต่มีความห้วนไง ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่คลั่งรักแฟนนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะทำตัวไม่ถูกกลัวอึดอัด กลัวเราอึดอัดนะคะ โอเค มันเหมือนทุกๆครั้งที่เราเปิดมันได้ทั้งคำตอบในคำถามนะว่าเขามีอะไรปิดบังเรา แล้วก็มันได้ทั้งแบบ นิสัย ส่วนอื่นๆที่เรารับรู้อยู่แล้ว มาดูเพิ่มนะคะ Judgment Lovers แล้วก็ Three of Cups คนนี้บอกไว้เลยว่าน่าจะร้ายลึกนะ หรือว่ามีความนิ่งเงียบที่แบบว่าเจ้าชู้เบาๆนะ แต่เป็นเจ้าชู้ที่แบบว่าจะบอกว่ายังไงอะ ก็คือตอนที่เขามีแฟนนะเขาก็รักแฟนเขา แต่ถ้าไม่มีเขาเจ้าชู้นะ ก็คือคุยกับใครก็ได้ ขนาดมีอ่ะ บางทีอ่ะ ความที่เขาเป็นแบบนี้มันดูเหมือนว่าคนอื่นจะเข้ามาหาเขา และต้องการเขาอ่ะ คือเขาเป็นคน friendly เขาเป็นคนที่เกรงใจคน เขาเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจคน แล้วก็เหมือนแบบรับได้หมดอ่ะ ฉันคุยได้หมด แต่ว่าให้เอาลึกๆอ่ะ ก็คือกับแฟนกับเขากับแฟนคุณคนเดียวอ่ะ จะไม่มีใคร แต่นอกนั้นคือแบบว่า เหมือนเข้ามามีผลประโยชน์เอาอะไรจากเขาอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะ จะถูก จะถูกหลอกได้ง่ายไหมก็ไม่เชิงแต่มันเป็นเพราะว่าเขาเกรงใจคนแต่พอเขาจะรักกับใครจริงๆเขาจะพิจารณาคนนั้นมากกว่าบรรดาอื่นๆนอกนั้นเหมือนแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะความลับของเขาคือมีความเจ้าชู้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ผ่านโลกอะไรมาเยอะ แต่เขาแค่ไม่เล่าไม่พูดไม่กล่าวนะคะ โอเคความเจ้าชู้บางคนอาจจะไม่ใช่ความลับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าความลับเขาอะไรเพิ่มเติมอีกไหม5เหรียญ จริงด้วยผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะ Temperance กลับหัวแล้วก็1เหรียญ ความลับเขาก็คือเขาเคยผ่านการแต่งงานหรือว่าผ่านการแบบ จะมั่นหมายกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็จบไปแบบไม่เป็นท่ามีความผิดหวังในใจเจ็บเศร้าแต่ ไม่แสดงให้รับรู้ให้เห็นเขายังเจ็บปวดทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ก็คือมีความระแวงมีความที่แบบว่า มีความกลัวนะจุดเริ่มต้นของความที่ทำให้เขาเนี่ยมีความเจ้าชู้เบาๆนิดนึงนะคะช่างเลือกด้วยนะ แล้วก็เขาต้องการคนรักที่เข้าใจใส่ใจเขา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานแต่เขาอยากให้คนอื่นใส่ใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาเจ็บปวดมามากนะคะคนนี้นะ ต้องเข้าใจเขานะคะ โอเค ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ความลับของเขาคืออะไรเพิ่มเติมค่ะ Queen of Wands แล้วก็9เหรียญแล้วก็ King of Pentacles เขายังมีติดต่อกับคนเก่าๆนะ แต่เป็นผลประโยชน์มากกว่า น่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินเดี๋ยวนะ เขาน่าจะติดต่อกับคนเก่าเขาอะ แต่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันค่ะไม่มีอะไร นะคะไม่คิดจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นผลประโยชน์อาจจะมีพันธะร่วมกันที่ต้องดูแลนะคะเพราะว่าเขาทำงานหนักมาก เพื่อแบบบางสิ่งบางอย่างขอเพิ่มเติม เขา ติดต่อกับคนเก่าเนี่ยเพื่อผลประโยชน์แล้วก็แบบอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ต้องหาค่ะ7ดาบ The Moon 6ไม้กลับหัว ไม่ได้กลับไปแบบจะรักค่ะเพราะว่า เขามีระยะทางกันแล้วก็มีระยะห่างแต่ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันแต่ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่เป็นไม่เอานะคะแต่มีผลประโยชน์ร่วมกันเพราะว่าคนนี้ ทำให้เขาเจ็บ อดีตก่อนอันนี้เขาเจ็บจากคนนี้ แต่ว่ายังคีปผลประโยชน์ไว้น่าจะมี พันธะหรือว่ามีสัญญามีอะไรที่ต้องทำร่วมกันหรือว่ามันยังเป็นเพื่อนได้แต่ไม่อาจจะไม่สนิทแต่ก็แบบสามารถแบบทักได้อะไรได้นะหรือว่าถ้าไม่ได้แบบว่าติดต่อกันแบบจริงจังจ๋าอะไรก็คืออาจจะมีโซเชียลของกันและกันหรือว่าเคยเห็นหน้ากันทุกวันเนี่ยมันก็เป็นสื่ออย่างหนึ่งแล้วที่ทำให้รู้สึกว่าสองคนยังไม่ได้ลืมกันไม่ได้อะไรต่อให้ลืมกันก็น่าจะยากคนเราไม่ลืมกันหรอกนะคะ โอเคแล้วเขาโอเคคำถามต่อไปเกี่ยวกับเราแล้วนะ เขาจริงจังจริงใจกับเราไหม เหมือนไขความลับเขาความรู้สึกเหมือนกันแหละ10ถ้วยกลับหัว7เหรียญ8เหรียญคือมีความจริงจังนะจริงใจระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึง 100% อารมณ์เหมือนแบบ 70% อ่ะอันนี้ตีคะแนนให้เข้าใจนะคะอารมณ์แบบนั้นเลยที่แบบว่ายังเป็นการเริ่มต้นเขายังมีความระแวงดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึก make sure กับคุณนะคะต้องเข้าหาเขาแบบเพื่อนนะเห็นไหมแบบเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่รู้ใจแล้วก็เข้าใจเข้าอกเข้าใจแบบเป็นประนอมเขาจะชอบมากนะคะ โอเคมีโอกาสได้พัฒนากันหรือเปล่าคะแบบพัฒนาแบบจริงจังจริงใจแบบสุดๆอะแบบ พัฒนาแบบไปขั้นสุดอะหรือว่าแบบไป ถึงที่มันแบบมีความสุขนะคะมีโอกาสไหม ไพ่ The Hermit กลับหัว Queen of Cups แล้วก็2เหรียญมีโอกาสนะคะแต่ว่า อาจจะเป็นที่ความคิดที่ว่าแบบบางทีเราอาจจะคิดเยอะว่าเขายังติดต่อคนเก่าไหมหรือว่าติดต่อใครไปเรื่อยนะคะอาจจะเป็นที่ความคิดที่ไม่โอเคแต่มีโอกาสที่ตัวเรานะคะและเขาเนี่ยมีความสมหวังในความสัมพันธ์ที่แบบว่าถ้าเราให้ความประนีประนอมเขาอย่างที่ว่าไปอ่ะ เนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปแบบเพื่อนมันจะผูกพันมันจะแน่นนะแต่ถามว่ามีอุปสรรคมีอะไรมีค่ะ แล้วแต่เราจะดำเนินออกแบบละกันเนาะ นะคะแต่คุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่เข้าใจเขาแบบเหมือนเอาตัวเขาดึงออกจากคอมฟอร์ตโซนอะไรประมาณนี้ได้ดีมากเลยนะคะขอให้เป็นแบบนั้นเนาะ คุณและเขาณโมเมนต์ตอนนี้ เขาคิดยังไง3ดาบ6ถ้วยมันมีความเป็นเพื่อนจริงด้วยดังนั้นทำต่อไปค่ะไม่งั้นถ้าไปแบบว่าเป็นแบบอื่นเนี่ยมันอาจจะมีการขัดแย้งกันอยู่กันไปแบบเพื่อนจะดีที่สุดนะคะแล้วก็อย่านิ่งเกินไปต้องเข้าหาเขาบ้างเหมือนตามเขาบ้างอะไรบ้างเขาก็จะชอบนะคะเวลานี้ถ้าสมมติว่าเขาหายนิ่งเงียบไปเนี่ยทักถามเขาได้เลยแบบตามเขาบ้างอะไรนะคะเขาจะได้รู้ว่าเขาสำคัญนะคะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอดูไพ่นางฟ้า ขอดูไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ ใบแรก ฮันนีมูน มีโอกาสที่จะได้มาพบปะสังสรรค์กันนะคะ มีความแบบเพื่อนได้ด้วย You deserve love วันหนึ่งเขาจะรับรู้ว่าคุณเนี่ยเหมาะสมที่เขาจะ take action บางสิ่งบางอย่างให้คุณรับรู้ในอนาคตนะคะ แต่อาจจะใช้เวลามากไม่มากเนี่ยไม่แน่ใจนะกับคนนี้นะ อาจจะนานอยู่นะคะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ที่เขาจะเปิดใจอะที่เขาจะเปิดใจกับคุณ ที่เขาจะรับรู้ว่า เออ คุณเนี่ยเหมาะสมที่เขาจะให้ความรักนะ นั่นนี่นะคะ ถือว่ายินดีไประดับหนึ่งนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับคลิป random นี้ที่มีชื่อนะ เดี๋ยวใส่ชื่อให้นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย